โอ้ยจะออกนี่ตั้งไตรกงไตรกงรุกโยนน้องเอานี่
มาดูนะเรา เอาปลาในรูนะครับ ไม่ต้องลงทุนบานให้เหนื่อยแล้วครับรอบนี้
เดี๋ยวจะหาว่าคุย
ไม่ต้องลงทุนบานให้เหนื่อย ไม่ต้องดำน้ำให้เหนื่อยแล้วครับนี่
มาให้ให้ลุงพาเองนะ
เอาขึ้นไปแล้วครับสามตัวสี่ตัวครับนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขึ้นอีก
ขึ้นมา เร็ว
อ้าวอีกตัวหนึ่ง
นะครับ
อยากคุยเลย
ไม่คุยเลย
ถ้าทำอย่างงี้ได้ปลาไปบ้านตั้งนานแล้ว
ไม่เจอ นนเนี่ยบ้องน้ำเยอะร่องโยสเดโม แต่ทำจีเราได้อันนู้น
ลึกมากเลย
ก็ได้เหมือนกันนี่ไหน
ว่าหายนี่ลึกอะ ไม่ไหว
เอาแทงแทงแทงมัน แทงมัน
พี่รุ่นไหน
นี่
นู่นน่ะ
เนี่ยลุงให้ดูตัวเองไม่เชื่อนี่รูนี่รูเห็นไหมปลาเห็นไหม เห็นหัวปลาไหม
รูไปนู่นด้วย
เนี่ยรำเชื่อมือมือเฮ้ยแม่ปลาคนเยอะเลยอ่ะ
เอาไป
เฮ้ยอยากคุยเลยอ่ะมาดูสิเนี่ยนาทีนะจีนะ
ใช่
เอ๊ะมาดู
มา
เอ๊ะ
ไม่อยากคุยเลย
เนี่ยครับ
จะหา
ไม่
คุย
แล้วถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนี้ได้
ลุดตัวหนึ่ง
ไหน
คุยเลยตัวเอ้ย
ถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ได้ปลาหอมหกแล้วนะ
มัวแต่คุยรูปไปเลยตัวหนึ่ง
อ๋อไตรนะรวดอยู่เลย
ไงรอกอยู่นี่แหละ
ตรงนี้เลยครับนี่
รอมอยอู้นั่น
ตรงนี้เลยนี่ ที่ผมไถมองไม่เห็น โอ้ฝั่งนู้นเนาะ
มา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 ท
นี่แหละครับ เอาขึ้นอีกแล้วครับ
จะไตรทำทมนะ
ฮะ
อาตุยก็เล่นลงจอวิ่ง ตุกเอเวียต้มต้ม
อู้นุ่น
มวยเจียไทย
โดดออกอีกแล้วครับ
นี่อีกจับตรงนี้จับตรงนี้
เมื่อกี้เห็นปลาอยู่ปลาอะไร
เฮ้ยลังอีกจับไว้เดี๋ยว ล้วงทางก่อน เดี๋ยวลุงจะเอาอะไรออก โอ้ย หายมุด
แม่นี่ไงปลา
เอา เอาขึ้นหมดเลยโอ้แต่ยืนขายืนบานไร เนาะ
เข้าใจตรงกัน
เราจะทำตามสัญญาอยู่ใต้รอโอ้ยสี
เอา
โต้
โอ้
เรา
โดนหัว
จะทำตามสัญญาอยู่ไตร
ระวังนะโอ้ระวังเศษแก้วนะ เดินดี
โอ้ยไม่ไอตัวใหญ่แม่งอยู่ลึกมากเลยอ่ะ
จะดีใจอะไรขนาดนั้นเนาะ
ผู้ใหญ่ดี
จริงอ่ะมันเอาไม่ได้
ๆเอาเราดู คนดำน้ำครับสามรอบแล้วครับ เอาโชว์หางหน่อยโชว์หางหน่อยโอ้ตัวใหญ่ครับนี่
ตัวใหญ่
ได้ได้อ่าห่อหมกแล้ว
ตาเบมุกในละมือ
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเอาชูมกัน
ท่านสู้สู้ท่านสู้ตาย
โน
ลุงทัน
โอ้มาแล้วโอ้โอ้ ตามเร็ว นี่มานี่ นี่นี่นี่พ่อโยนมาดูนั่นนั่น
เดี๋ยวจะเหมือนกัน
ตัวใหญ่เร็วเร็วเร็ว
ท่านลุงท่านเอาเฮ้ยลุงท่านลุงท่าน
จับจับ
โอ้ล่ะ
รู้อ่ะที
ดูอะทมโน้ย ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว
หลุด
บ้านมวยไอ้มาสนายมวยมาสนายมวยเป็นก็ได้กับคุ้มเหย
เนี่ยตัวใหญ่นี่มันเอาไม่ได้เนี่ยปั้น ปุ้ยมัน
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วอยู่ใต้ดิน
จู
อู้อู้ดังด้วย
ไปยกลูกไป
ดังด้วยดังด้วย
นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ด้วยโอ้ โอ้นู่นตัวใหญ่
ไปตรงไหนก็เจอแต่โมย
หมอปลาหมาปลอ
เดี๋ยวเอารู้นี่ โอ้ไม่มีเหลือเลย
ถ้าถ้าไม่กลัวเปียกเราก็จะลงไปถ่ายใกล้ๆนะครับ แต่เรากลัวเปียกนะครับ ไม่ใช่อะไรเจอหอยคันนะครับ
เราจะทำตามสัญญา
โอ้โหเยอะเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยมันมันมันมี
โอ้นั่งดีๆนะ
หาไม้แทงก่อน
พี่คว้าไม่ทันด้วยผม ระโบเตียดเฮ้ย
พ่อได้ปลาใหญ่ไหม
ยังเอาไม่ได้เลย
ปลาใหญ่ไหมพ่อ
ยายยายยายเท่าโอ่งเลย
เอ้า
เฮ้ย อะไรลุกลุก
เอาที
โอ้
นี่ใส่ในนี้เลย
เดี๋ยวจะพึ่ง
เอาใส่ในนั้นเลย
เนี่ยมันนกตาโจ้
โน่นมันจมไปแล้วนั่น
จิกข้างเรือ
เดี๋ยวลุงดูกันเดี๋ยว มันมันเหลืออยู่สองตัวมั้งเนี่ยตัวใหญ่ด้วย
ดูนี่ ระโจนมีจึง โอ้
ที่บ้านไม่มี
นั่นนั่นนั่นเห็นปลามาแล้วเห็นปลามาแล้ว
เห็นไหม
เห็นแล้ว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 ปลามาแล้ว เห็นปลาตัวยังไงเลย
โอ้เอาไม้ขึ้น
ดูไขมันนี่แย่
เนี่ย
เรื่อยๆเรื่อยๆเราหากินข้างๆพอแล้ว
แม่ดูว่าปลาตรงนี้เยอะ หนูจับได้เลย
ทีดักลงนู่นเลยดักท้องเจียเลยวะ
อะไร
ดักเลยน้องท้องเจียเลย
ไม่มีปลาเลย
เนี่ยนกแหงได้อะ